ชาวมิถุนนะคะในช่วงครึ่งแรกมิถุนายนนะคะมีดาวเป็นราชาโชคทับลัคนานะก็คือมีโชคมาถึงตัวเรานั่นเองนะคะมีโชคมาจากเรื่องใดบ้างนะคะรวมทั้งอัปเดตการงานการเงินความรักนะคะไปฟังได้ในคลิปนะคะสำหรับผู้ที่เกิด สิบห้า มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคมฟังคลิปนี้ได้นะคะและผู้ที่ลัคนาราศีมิถุนนะคะก็ฟังได้เช่นกันนะคะสำหรับผู้ที่ไม่ทราบลัคนาราศีนะคะมีวิธีหาลัคนาราศีง่ายๆผ่านทางโทรศัพท์มือถือของคุณนะคะเป็นแอปซินแสบาร์โค้ดนะคะซึ่งเข้าใช้นะผ่านได้ทางโปรแกรมแอปพลิเคชัน ไลน์ นะคะซึ่งเราคุ้นเคยกันดีนะคะเข้าไปในส่วนของการเพิ่มเพื่อนนะคะแล้วก็พิมพ์ at z i n z a e นะคะ at ซินแสนะคะแล้วก็เข้าไปในส่วนของการผูกดวงนะคะโดยรายละเอียดในการผูกดวงนะคะก็มีวันเดือนปีเกิดนะคะใครมีเวลาเกิดก็กรอกลงไปและเลือกจังหวัดเกิดนะคะสำหรับโค้ดนะคะใส่โค้ดผู้แนะนำนะคะก็คือ สี่ห้าหก นะคุณจะสามารถใช้งานได้ฟรี สามสิบ วันนะคะไม่มีการกรอกข้อมูลรายละเอียดส่วนตัวนะคะรวมทั้งนะข้อมูลทางการเงินก็ไม่ต้องมีนะคะดังนั้นเนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่โหลดติดเอาไว้นะคะแล้วก็มีเรื่องของการแจ้งเตือนดาวย้ายนะคะดาวย้ายเนี่ยในหนึ่งเดือนเนี่ยเขาก็จะแจ้งเตือนเราว่าย้ายเราเป็นอย่างไรบ้างนะคะมีโชคลาภไหมมีเรื่องที่ต้องระวังอะไรหรือเปล่านะคะเพื่อทุกครั้งเวลาดาวขยับดาวย้ายนะคะเราจะได้มีสตินะคะมีข้อมูลนะในการตั้งรับเรื่องราวต่างๆในชีวิตนะคะก็ไปลองใช้กันดูนะคะเข้าสู่เรื่องของดวงดาวนะคะในช่วงครึ่งแรกมิถุนายนนะคะสำหรับดวงดาวในช่วงนี้นะคะจะเห็นได้ว่ากระจายตัวสวยงามนะคะส่งผลให้ชาวมิถุนนะคะมีเรื่องของชีวิตที่ขยับเดินไปข้างหน้านะคะเนื่องด้วยดาวประจำตัวนะคะเดินหน้าเข้าสู่ภพวินาศนะคะภพวินาศนะคะเป็นภพในเรื่องของการที่เราเดินทางก็ได้นะวินาศก็คือการเดินทางไกลนะคะเดินทางเพื่อการท่องเที่ยวนะเดินทางเพื่อการงานหรือไปศึกษาเรียนต่อนะคะหรือเดินทางต่างประเทศเลยก็ยังได้นะนอกจากนี้นะคะก็เป็นภพเรือนในเรื่องของการแก้ปัญหานะในครัวเรือนนะมีแนวโน้มว่าเราจะไปหยิบปัญหาเก่าค้างคาเรื้อรังมาแก้ไขนะคะรวมไปถึงนะเป็นภพเรือนที่อาจจะหมายถึงเรื่องการโฟกัสนะคะการที่หมกมุ่นกับการค้นคว้าวิจัยอะไรบางอย่างนะหรือมีความสนใจในอะไรต่างๆที่เราชอบนะคะในช่วงนี้นะคะดาวพฤหัสเป็นเกษตราธิบดีนะบางคนมีความสนใจในเรื่องของการต่อยอดการพัฒนาตัวเองนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทางสติปัญญานะทางจิตวิญญาณหรือว่าเราเริ่มรู้สึกว่าเราอยากทำตัวเองให้ดีขึ้นนะนะก็บางคนไปเรียนต่อบางคนไปเรียนเสริมบางคนก็อยู่ในโหมดของการศึกษาค้นคว้างานอดิเรกอะไรที่เราสนใจอย่างจริงจังก็ได้นะคะนับเป็นช่วงเวลาดีๆที่ เป็นความสุขความเจริญให้กับชีวิตนะคะ สำหรับในช่วงเดือนนี้นะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า เป็นต้นไปนะคะ ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาดีๆนะที่เราจะได้รับโชคลาภนะคะ จากเรื่องของเพื่อนฝูงแวดวงพี่น้องนะคะ โดยเฉพาะคนที่มี connection เยอะๆนะคะ คุณก็จะมีเรื่องของการบอกต่อการอำนวยความสะดวกนะคะ เรื่องของการชี้แนะชี้นำมาสู่ตัวเรานะ เรียกว่ามีโชคลาภจากสิ่งเหล่านี้นะคะ ดาวอาทิตย์ทับลัคนาเป็นราชาโชคนะคะ ได้รับโชคแบบไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาเดี๋ยวมาเองนะคะ จากคนรอบตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเกื้อหนุนทางการงานนะคะ หรือการได้รับเชิญได้รับเสนอชื่อนะ เพื่อเข้าสู่งานที่สำคัญนะคะ หรือว่าตัวเราไปลงประกวดแข่งขันอะไรมีแนวโน้มว่าคุณก็จะได้รับการคัดเลือกนะคะ เป็นเกียรติเป็นศรีเป็นประวัติที่ดีของตัวเรานะคะ มีโอกาสได้ปรับเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะ หรือมีหน้าที่การงานที่มันมีความโดดเด่นในสังคมอะนะคะ เกิดขึ้น การงานในช่วงเวลาดังกล่าวอาจจะได้หยิบจับงานที่มีราคาสูงเกี่ยวข้องกับแบรนด์อะไรที่เป็นชั้นนำนะคะ หรือว่าคนที่มีศักดิ์มียศมีตำแหน่งนะมาช่วยเกื้อหนุนทางการงานนะคะ ถือว่าจะนำมาซึ่งเรื่องการเงินการทองที่ขยับดีขึ้นนะคะ เพราะว่าดาวการงานของพวกเราเป็นเกษตราธิบดีมาตั้งแต่วันที่ แปด เมษายนแล้วนะ ถือว่าเรื่องคนอุปถัมภ์นะคะดีก็จะดีเด่นยิ่งขึ้นนะคะ เรื่องของการงานมีความมั่นคงมีความเป็นจังหวะจากโคเรียกว่าเสถียรขึ้นจากในอดีตนะคะ ก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะดีๆนะของชาวมิถุนนะคะ ที่เวียนมาบรรจบในเดือนมิถุนายนนะคะ เท่ากับเรื่องการงานดีนะคะ โดดเด่นนะได้รับความช่วยเหลือเกื้อหนุนก็ส่งผลไปยังเรื่องของการเงินด้วยนะคะ การเงินนะเดือนนี้นะคะ ก็ถือว่าเครดิตดีนะคะ มีการซื้อง่ายขายคล่องนะคะ ไปออกปากขออ่าวงเงินสินเชื่อมีแนวโน้มได้รับการอนุมัตินะคะ เรื่องของการมีเครดิตไปเอาของมาขายก่อนนะ เรื่องของการได้วงเงินพิเศษอะไรเงี้ยนะ มีแนวโน้มได้นะคะ นอกจากนี้นะคะ ดาวพระเกตไปกระตุ้นเรือนสุภะนะคะ ในช่วงหลังวันที่ สิบสาม มิถุนายนเป็นต้นไป ก็กระตุ้นในเรื่องความสุขความเจริญต่างประเทศเดินทางไกลผู้หลักผู้ใหญ่นะ เรียกว่าจังหวะดีๆนะคะ ณ ช่วงมิถุนายนมีอยู่หลายส่วนนะคะ ดังนั้นการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ การงานที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานองค์กรราชการ งานที่มีราคาสูงนะ หรือว่ายอดใหญ่ยอดเยอะมีสิทธิ์ที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับชาวมิถุนนะคะสำหรับดาวในภพลาภผลนะคะ ราหูไปอยู่ในลาภผลนะ ตั้งแต่ปลายเดือนมีนาคมนะคะ เรียกว่าดาว พระเกตไปอยู่ในราหู ราหูไปอยู่ในลาภผลอีกนะคะ มีลาภผลต่อเนื่องนะคะ เนืองเนืองมานะคะ เนื่องด้วยเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะ เนื่องด้วยเรื่องของความฝันจิตสัมผัสนะคะ เรื่องของเซนส์นะคะ ใครที่นั่งสมาธิเก่งๆศึกษาธรรมะ หรือว่านะอยู่ในช่วงของการค้นหาตัวเองนะ มีแนวโน้มนะได้รับโชคลาภจากเรื่องของอาสัมผัสเรื่องของความคิดเรื่องของความฝันไอเดียนะ นำไปต่อยอดเป็นเรื่องของตัวเลขนะคะ เพื่อเสี่ยงโชคก็ยังได้นะคะ นอกจากนี้นะคะในเดือนนี้เรื่องของบุตรหลานนะคะที่เป็นปัญหานะบุตรหลานที่เลี้ยงยากนะไม่ค่อยฟังเราเท่าไหร่นะคะนะเดือนนี้ดาวบุตรหลานนะคะไปอยู่ในภพลาภผลนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นประนะก็คือมีกำลังไม่มากนะพึ่งพาบุตรหลานได้ในระดับหนึ่งนะคะไหว้วานพออาศัยได้นะรวมไปถึงเรื่องของบริวารลูกจ้างลูกทีมนะคะถือว่าอยู่ในภพลาภผลนะมีเกณฑ์ที่เราจะไปคลุกคลีกับคนกลุ่มเด็กๆนะคะเยาวชนแล้วก็เป็นลาภเป็นผลพอพึ่งพาอาศัยได้นะคะในขณะเดียวกันนะคะเรื่องของปัญหานะที่ต้องแก้ไขให้กับทีมงานหรือบริวารเดือนนี้นะสามารถผ่านพ้นไปได้ไม่ยากเนื่องจากนะคะ ดาววินาศนะก็คือเรื่องของปัญหาหนี้สินปัญหาซ่อนเร้นนะคะมีความเป็นประก็คือไม่ค่อยแข็งแรงเลยว่าเข้ามาเราก็แก้ไขได้นะแก้ไข ดัดแปลงแก้ไขหน้างานกันไปนะคะ เรื่องของการงานนะคะก็ค่อนข้างโดดเด่นเพราะว่ามีดาวลาภผลนะคะไปเป็นคู่สมพลอยู่ในเรือนการงานด้วยนะคะได้รับการเสนอแนะชี้นำมานะจากคนรอบตัวไม่พอนะถ้าคุณทำแล้วมีปัญหาติดขัดมีคนพร้อมช่วยเหลือนะคะการออกปากหยิบยืมขอความช่วยเหลือใครมักได้รับผลดีนะคะถ้าในพื้นดวงของคุณเนี่ย ในช่วงด้านบนของวงกลมนะคะไม่มีดาวคู่ศัตรูเนี่ยถือว่าคุณจะได้รับผลดีนะคะในช่วงเวลานี้นะแต่ถ้าใครมีดาวคู่ศัตรูอยู่บ้างนะก็ถือว่าบางส่วนก็ปะปนไปด้วยเรื่องของอุปสรรค แต่การที่ดาวอาทิตย์จรนะคะมาทับลัคนาในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นองค์เกณฑ์นะคะให้กับชาวมิถุนก็ถือว่าถ้ามีปัญหาอุปสรรคใดๆคุณก็สามารถที่จะใช้สติปัญญาความสามารถนะคะนำพาคนในปกครองนะหรือว่าเรื่องของครอบครัวทีมงานนะคะแก้ไขผ่านไปได้นะคะ สำหรับเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะในช่วงนี้นะคะก็ถือว่าดาวอังคารนะไปเป็นคู่สมพลนะคะอยู่กับดาวพฤหัสนะคะ เป็นคู่ที่ค่อนข้างส่งเสริมกันดังนั้นคู่ครองนะเดือนนี้นะคะก็ถือว่ามาช่วยให้เป็นโชคลาภกับชาวมิถุนนะคะทำงานก็ช่วยเหลือกันดีนะถ้าใครที่ทำงานร่วมกันคาบเกี่ยวกันนะคะมีการ balance เรื่องการงานเรื่องของครอบครัวชีวิตนะคะเป็นอย่างดีนะคะส่วนใครที่นะคะไม่ได้มีคู่นะถือว่าจะมีแนวโน้มเรื่องของคนช่วยเหลือนะคะมาจาก กัลยาณมิตรดีๆนะคะต้องการคำแนะนำมองไปรอบตัวก็มีคนให้คำแนะนำนะคะอยากจะขอความช่วยเหลือออกปากใครก็พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือเรานะคะมีโชคนะคะจากคนที่มีบุคลิกเป็นผู้ใหญ่นะคะคนที่ชอบสอนคนที่ให้คำแนะนำนะคะสำหรับเด็กเยาวชนนะคะลูกหลานใครเป็นมิถุนนะคะกำลังศึกษาอยู่นะคะณช่วงนี้ถือว่าได้รับลาภผลจากดาวพฤหัสที่มีมาตรฐานดีนะคะไปเป็นเวลาหนึ่งปีนะคะเรื่องของการเรียนการศึกษาปรับตัวได้นะคะมีแนวโน้มว่า ในช่วงปีการศึกษานี้นะคะเขาก็จะมีผล การเรียนนะที่น่าพึงพอใจนะคะ มีแนวโน้มการเรียนแล้วเข้าใจได้ง่าย เจอครูดีนะคะ เจอตำราดี เจอกลุ่มเพื่อนที่ดีนะคะ มีโอกาสได้เข้าเรียนในสถาบันที่ตั้งใจหรือที่หมายมั่นปั้นมือนะคะ รวมทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ที่ต้องการเรียนต่อนะคะ ณ ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาดีๆนะคะ สองปีติดกันนะ ถ้าคุณวางแผนจะไปเรียนระยะยาว ไปเรียนแบบทางไกล ไปเรียนแบบต่างประเทศนะคะ ถือว่าส่งเสริมกับดวงมากๆนะคะ สำหรับสิ่งที่ต้องระมัดระวังในเดือนนี้นะคะ ก็คือเรื่องของความผิดพลาดทางการงานด้วยนะ เรียกว่าหลายๆอย่างมีโอกาสก็ระมัดระวังเรื่องการผิดพลาดจากตัวเราเองนะคะ เรื่องของสุขภาพนะคะ เนื่องจากดาวเสาร์นะคะ ยังคงอยู่ในภพมรณะนะคะ ก็เป็นโรคประจำตัวนะคะ โรคเรื้อรังต่างๆนะคะ ก็อาจจะมีแวบมาให้เรารู้สึกกังวลนะคะ รวมถึงเรื่องของภาวะความเครียดความกดดันนะคะ ที่มีได้ง่ายเนื่องจากนะคะดาวเสาร์นะคะ ยังคงเล็งเรือนการเงินนะ เครียดจากเรื่องภาระ เครียดจากเรื่องอนาคตนะคะ ก็เป็นภาระอะไรที่ค่อนข้างระยะยาวนะ ที่มีเข้ามาไม่ว่าจะเป็นผ่อนของชิ้นใหญ่ภาระดูแลนะคะ เรื่องของการที่จะต้องแบกรับนะอะไรหลายๆอย่างนะคะ ยังคงมีอยู่นะคะ สำหรับมุมของดวงดาวเนี่ยถือว่าในหลายๆส่วนนะ ถ้าอ่านแยกกันเนี่ยคือดีหมดนะคะ แต่ว่าในส่วนของมุมรายละเอียดในดาวนะคะ ก็มีเรื่องของความเปลี่ยนแปลงนะคะ เรื่องของการที่จะต้องปรับตัวอยู่พอสมควรนะคะ เรื่องการงานอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการปรับเปลี่ยนอะไรที่เคยทำนะคะ อาจจะต้องเปลี่ยนไปสู่วิถีใหม่นะ เรื่องของการดัดแปลง การแก้ไขให้ตรงใจกับลูกค้านะคะ เรื่องของการทำตัวให้เข้ากับระบบต่างๆที่ออกมาใหม่นะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ชาวมิถุนก็จะต้องแบกรับและจะต้องเจอเจอนะคะ เรียกว่าในดีก็มีส่วนที่จะต้องปรับตัวนะ ในเสียก็มีส่วนดีนะคะ อะไรที่มาถึงจุดที่เป็นทางตันนะคะ หรือไปต่อไม่ได้จำเป็นที่จะต้องนะจบลงนะคะ ก็พร้อมที่จะเริ่มใหม่ได้เสมอนะคะ สำหรับเนื้อหานะคะ ดวงชะตาของชาวมิถุนในครึ่งแรกมิถุนายนประมาณนี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ